จากสถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถาม 34 ถึง 35 นักวิชาการกรมป่าไม้สำรวจข้อมูลของต้น มะค่าโมงอ่านถูกเนาะในป่าแห่งหนึ่ง พบว่าความสูงของต้นไม้เนี่ย มีการแจกแจงปกติ แสดงว่าข้อมูลที่เขาให้คือความสูง เห็นไหมแล้วถ้าข้อมูลที่เขาให้ข้อมูลเราจะมองเป็นตัวแปร x แสดงว่าความสูงในที่นี้พี่จะมองเขาเป็นตัวแปร x นะอย่างพวกข้อมูลคะแนนก็คือตัวแปร x หมดนี่คือ x โดยค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ๋อเขาใช้คำว่าค่าเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันเดียวกันคือ15มันตัดบัตร ส่วนเบี่ยงเบนเท่าไหร่นะ5 SD คือ5ทันไหม กำหนด ตารางแสดงพื้นที่ให้มาดังรูป เขาบอกว่าถ้านักวิจัยสุ่มต้นไม้เนี่ยมากี่ต้นนะ3ต้น อ่ะพี่ตั้งชื่อเนี่ยให้เป็นต้นที่1ที่เขาสุ่มมา ต้นที่2ต้นที่3เขาสุ่มมา3ต้น และเขาถามว่าความน่าจะเป็นที่สุ่มได้ ต้น มะค่าโมงอย่างน้อย1ต้น เขาต้องการความน่าจะเป็น ที่สุ่มได้ต้นไม้ อย่างน้อย กี่ต้นนะ1ต้น ที่มีความสูงเท่าไหร่นะ10 ถึง 15 เมตร เอาไว้ข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็ได้หลังเราเฮ้ยฟิล์มข้างหลังนี่ หลังนู้นก็ได้ ข้างหลังก็ได้ ได้แล้วโทรศัพท์พี่ไว้ที่เราก่อนก็ได้ นะ เขาต้องการต้นไม้เนี่ยอย่างน้อย1ต้น ที่สูงเท่าไหร่นะ10 ถึง 15 เมตรให้เราไฮไลท์ครับว่าอย่างน้อย1ต้น ใช่1ต้นไหม ไม่คือมันคือเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ แสดงว่า1ต้นก็ได้2ได้ไหม ได้3ได้ไหม แต่4ไม่ได้เพราะว่ามันเอามาแค่กี่ต้น3ทีนี้ถ้าพี่แยกกรณีให้เราดูหมดเลยนะ เอาแค่1ต้นก่อนแต่ดูนะเอาแค่1ต้นก่อน ถ้าเขาต้องการแค่1ต้นที่สูง10 ถึง 15 เมตรอะ เอ๊ะแป๊บนึงนะ1ต้นเนี่ย คือต้นเบอร์ไหน เบอร์ไหนก็ได้อาจจะเป็นเบอร์1อย่างเดียวก็ได้เบอร์2อย่างเดียวก็ได้ที่สูง10ถึง15เบอร์3อย่างเดียวก็ได้แต่อันอื่นต้องไม่เอาอันอื่นต้องไม่อยู่ในช่วงนี้ต้องไม่อยู่ในช่วงนี้ อย่างนี้รู้เรื่องไหม อันนี้จบยังที่เขาสนใจ ยังไม่จบกี่ต้นอีก2ก็ มีอีก3กรณีงงไหมอาจจะเป็นแบบไอ้2ต้นอาจจะเป็นเบอร์1กับ2ก็ได้ หรือเบอร์2กับ3ก็ได้หรือเบอร์1กับ3ก็ได้ สุดท้าย3ต้นมีแบบเดียว เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะแล้วแบบไหนที่ไม่ได้ ทั้ง3ต้นเนี่ยไม่อยู่ใน10ถึง15เมตรงงที่พี่พูดไหม อันนี้ไม่เอา และที่พี่เขียนทั้งหมดเนี่ย ดูดีนะ มันคือความน่าจะเป็นทุกเหตุการณ์ และที่เราเรียนมาความน่าจะเป็นทุกเหตุการณ์รวมกันได้ใคร ได้1ทุกอันรวมกันได้1ซึ่ง ที่เขาถามอ่ะอันนี้มี8กรณีไว้นะใช่ไหมที่เขาถามอ่ะ มันคือ7อันแรกถ้าเราไปไล่หา7อันแรกโคตรนานให้ทำตรงข้าม เอา1ที่เป็นทั้งหมดเนี่ย ลบอันท้าย อันท้ายคือทั้ง3ต้นน่ะไม่อยู่ใน10ถึง15เมตรงงไหม ทำตรงข้ามดีกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะขี้โกงโดยการเอาทั้งหมด ลบกับกรณีที่ต้นไม้เนี่ย เขาเรียกว่าสูงไม่ถึงอ่ะแป๊บนึงนะ เราจะเอาทั้งหมด ลบกับกรณีที่ว่าไม่มีสักต้นนะพี่ใช้คำนี้กันไม่มีสักต้น สูง10ถึง15เมตรอ่ะอย่างนี้แล้วกัน หอมจังวะไม่มีสักต้นสูง10ถึง15เมตร ทั้งหมดนี้คือใครนะ1เพราะว่าความน่าจะเป็นด้วยกันได้1เราก็ต้องมาหาว่าไอ้คำว่าไม่มีสักต้นที่สูง10ถึง15เมตรอะ มันเป็นยังไง ทีนี้สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องของโค้งปกติ ใช่ไหมทีนี้พอเป็นเรื่องโค้งปกติเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ว่าถ้าเรารู้ x มันจะไล่ไป z ไล่ไปพื้นที่แล้วไล่ไปเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเรื่องสถิติตอนท้ายอ่ะ ที่เราเรียนอ่ะพื้นที่กับใครเหมือนกันนะ ความน่าจะเป็นอันเดียวกันจำอันนี้ดีนะพื้นที่กับความน่าจะเป็นอ่ะคืออันเดียวกัน คืออันเดียวกัน งั้นพี่ขอวาดโค้งมาก่อนที่เราเรียนตัวแปรสุ่มอะจำได้ไหม ตรงกลางนี่คือ x อะไรนะ x bar เป็น15ป่ะถ้าจำไม่ผิด แล้วเขาต้องการต้นไม้ที่อยู่ในขอบเขต10ถึง15ตรงนี้คือสูง10แต่ถามนะ เขาต้องการตรงนี้ไหมหรือไม่ใช่ ไม่ใช่เขาต้องการซ้ายขวา ไอ้ตรงที่ไฮไลท์คือเขาไม่ต้องการ เพราะว่าเขาต้องการที่ไม่มีสักต้นสูง10ถึง15เมตรคำว่าไม่มีสักต้นคือซ้ายสุด แล้วก็ขวาสุด ขวาสุดพี่ไม่หาได้ไหมมันคือเท่าไหร่ 0.5 เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดได้1แล้วพื้นที่กับความน่าจะเป็นทำไมกันนะ เท่ากันแสดงว่าความน่าจะเป็นก็ 0.5 เหลือด้านซ้าย แต่ว่าด้านซ้ายถ้าเราจะหาเนี่ยมันต้องเข้าสู่ z เพราะเรารู้ x ต้องไล่ไป z แล้วไล่มาพื้นที่ z สูตรคืออะไรนะฟิล์มx ลบ x bar ส่วนด้วย sd ซึ่ง x มันเป็น10 x bar ได้15 sd เขาให้มาแล้วพี่ขี้เกียจเลื่อนนะ5ป่ะ แสดงว่า z จะเท่ากับลบ5หาร5ก็คือลบ1แล้วถ้าเราจำได้พื้นที่ มันจะวัดจากมินิมัมวัดจากตรงนี้ ซ้ายสุด เพราะฉะนั้นตรงที่ x เป็น10อ่ะมันจะตีเป็น z เท่ากับลบ1แล้วเราก็ไปดูพื้นที่ว่ามันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่เลื่อนขึ้นนะ ตรงนี้ปะ 0.16 แสดงว่าโซนนี้ พื้นที่จะเป็น 0.16 แต่ว่าพื้นที่กับความน่าจะเป็น อันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราสุ่มมา1ต้น ถ้าสุ่มมา1ต้น ความน่าจะเป็น ที่ ไม่มีสักต้น สูง 10 ถึง 15 เมตร มันจะเท่ากับ 0.5 บวกกับ 0.16 มันจะได้ 0.66 ทันไหม แต่ว่า เขาต้องการ1หรือ3ต้น 3ป่ะ แต่ว่าไอ้ถ้าแค่ 0.66 คือ1เขาต้องการ3เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่เลื่อนเนี่ยนะเดี๋ยวให้จดนะตรงนี้ เราจะต้องลบที่มันตรงข้ามแสดงว่าทั้ง3ต้นนะ มันจะต้องไม่อยู่ใน 10 ถึง 15 เมตร แสดงว่าความน่าจะเป็นทั้ง 3 ต้นต้องเป็นใครหมดเลย 0.66 แล้วเขาเรียกงานยังไม่เสร็จนะ ต้องคูณกัน เพราะว่าโจทย์ต้องการ 3 ต้น แต่ละต้นคืองานยังไม่เสร็จก็คูณกัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็น 1 ลบกับ 0.66 ยกกำลังเลยนะกำลัง 3 ไม่ต้องคิดเลข เพราะเขาตอบเท่านี้พอดี